นี่คือพลังภัยพิบัติธรรมชาติที่กล้องนั้นสามารถถ่ายเอาไว้ได้ ตั้งแต่พายุลูกเห็บสุดอันตราย ไปจนถึงน้ำท่วมฉับพลันที่มาไม่ทันตั้งตัว แต่ละเหตุการณ์นั้นจะน่าเหลือเชื่อขนาดไหน กดไลค์แล้วไปดูกัน พายุฝนฟ้าคะนอง ในวันที่ 30 เมษายน ปี 2021 พายุฝนฟ้าคะนองที่รุนแรงนั้นได้พัดลงมาที่เมืองเมืองหนึ่งในประเทศจีน ด้วยความเร็วลมกว่า 100 ไมล์ต่อชั่วโมง ส่งผลให้ไฟฟ้าดับ เรือประมงพลิกคว่ำ และก็ดึงต้นไม้ที่ทางเท้าให้หลุดออกมา เมืองทั้งเมืองนั้นตกอยู่ในความตื่นตระหนก แต่ก็ยังมีบางคนที่กล้าพอที่จะถ่ายวิดีโอของเหตุการณ์ครั้งนี้เอาไว้ได้ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่พายุไต้ฝุ่นหรือว่าแผ่นดินไหว แต่เหตุการณ์พายุฝนฟ้าคะนองครั้งนี้ก็สามารถสร้างความเสียหายที่เป็นวงกว้างได้ขนาดนี้ โดยรัฐบาลท้องถิ่นนั้นได้อพยพผู้คนกว่า 3,000 คนในช่วงที่เกิดพายุ ซึ่งพายุฝนฟ้าคะนองในครั้งนี้ส่งผลกระทบต่อเมืองหลายเมืองในทางตะวันออกของประเทศจีน แต่ว่าไม่มีที่ไหนที่รุนแรงเหมือนกับเหตุการณ์ในคลิปนี้ ท้องฟ้าวิปริตในบราซิล เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เมืองลากูน่าทางตอนใต้ของประเทศบราซิล โดยในวันที่ 14 มกราคม ปี 2023 ได้มีกองทัพเมฆพายุมืดครึ้มปกคลุมไปทั่วทั้งเมือง ชายในพื้นที่คนหนึ่งนั้นยืนอยู่นอกเมือง และก็สังเกตเห็นกลุ่มก้อนเมฆขนาดใหญ่ที่ก่อตัวขึ้นมาเหนือศีรษะของเขา เขาตัดสินใจที่จะหยิบกล้องขึ้นมา แล้วก็ถ่ายช่วงเวลานี้เอาไว้ เมฆที่ลงต่ำขนาดนี้ไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นบ่อยๆ มันแทบจะรู้สึกเหมือนกับว่าตากล้องของเรานั้นจะสามารถเอื้อมมือไปสัมผัสกับเมฆพวกนี้ได้เลย และหลังจากที่คลิปวิดีโอนี้จบลงก็มีรายงานว่ามีพายุทอร์นาโดก่อตัวขึ้นในบริเวณใกล้เคียงนั่นเอง ซึ่งในภาวะปกตินั้นเมฆจะมีสีขาวสว่าง แต่เนื่องจากหยดน้ำเล็กๆอัดแน่นจับตัวรวมกันทำให้สะท้อนแสงอาทิตย์ออกไป จนเกิดเป็นเมฆที่มีสีเข้มขึ้น และยิ่งเมื่อไอน้ำจับตัวกันจนก่อเป็นเม็ดฝน มันก็จะยิ่งสะท้อนแสงอาทิตย์มากขึ้นไปอีก จนทำให้เมฆกลายเป็นสีดำนั่นเอง ดินถล่มเหมือนลาวา ในวันที่ 6 กันยายน ปี 2022 ได้เกิดเหตุการณ์ดินถล่มขนาดใหญ่เข้าสู่หมู่บ้านในประเทศจีน แต่ว่านี่มันไม่เหมือนกับเหตุการณ์ดินถล่มทั่วไปที่เราเคยเห็น เหตุการณ์นี้ดินมันเคลื่อนตัวเหมือนกับลาวาเลย ถึงแม้ว่ามันจะดูอันตราย แต่มันก็ดูน่าทึ่งมากๆ ที่ได้เห็นอะไรแบบนี้จากธรรมชาติ และถ้าอ้างอิงตามสื่อท้องถิ่นนั้น เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้ทำให้เศษดินและเศษหินประมาณ 40,000 ลูกบาศก์เมตร ฝังกลบถนนเส้นหลักเอาไว้ และก็สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างต่อพื้นที่เกษตรกรรม เสาไฟฟ้า2ต้นก็พังลงมาทำให้หลายคนนั้นไม่สามารถใช้ไฟฟ้าได้ โดยรวมๆแล้วเหตุการณ์นี้สร้างความเสียหายเป็นมูลค่าประมาณ 210,000 หยวนนั่นเอง พายุลูกเห็บ พายุลูกเห็บนั้นสามารถสร้างความเสียหายที่ร้ายแรงได้ และหากคุณไม่เคยพบเจอมาก่อน ก็ถือว่าตัวเองนั้นโชคดีแล้ว แต่ว่าชาวจีนเหล่านี้ต้องมาพบเจอกับมัน แล้วก็ได้เรียนรู้ว่าพายุลูกเห็บนั้นอันตรายแค่ไหน โดยในขณะที่พวกเขากำลังขับรถในเดือนเมษายนปี 2023 คนที่อยู่บนรถนั้นได้ยินว่ามีอะไรบางอย่างตกใส่หลังคารถของพวกเขา จากนั้นไม่นานกระจกมองข้างของพวกเขาก็หัก ตามมาด้วยกระจกหน้ารถ แล้วก็กระจกซันรูฟที่แตกตามกันมา ในตอนนั้นพวกเขาก็รู้แล้วว่าพวกเขาถูกพายุลูกเห็บถล่ม โชคยังดีที่พวกเขานั้นมีหมอนเอาไว้เป็นกำบัง
我操，那个大的正好是砸在我的胳膊上。就这么大，比鹅蛋要大，好不好？
ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าในตอนนั้นพวกเขาไม่มีของมาคลุมหัวจะเป็นยังไง ถึงแม้ว่ารถของเขานั้นจะเสียหายหนัก แต่อย่างน้อยรถก็ซ่อมได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือทุกคนบนรถนั้นไม่บาดเจ็บมากนัก และก็สบายดี ต้องขอบคุณคนที่เอาหมอนมาไว้บนรถเลย พายุหมุนในประเทศจีน พายุหมุนหรือทอร์นาโดนั้นมีหลายรูปทรงและหลายขนาด มีทั้งที่เป็นเส้นบางๆ และก็มีทั้งแบบกว้าง หรืออาจจะเป็นรูปกรวยแบบคลาสสิก โดยเหตุการณ์นี้นั้นเกิดขึ้นที่ทางตะวันออกของประเทศจีน เมื่อวันที่ 13 สิงหาคมปี 2023 ชาวบ้านในชานเมืองเขตหยางชุง ได้พบเจอกับพายุหมุนที่หาได้ยาก และที่นี่คือจีนไม่ใช่สหรัฐอเมริกา ที่จะมีพายุทอร์นาโดเกิดขึ้นเป็นปกติ ที่จีนนั้นไม่ค่อยมีมาตรการด้านความปลอดภัยหรือว่าบังเกอร์ที่ไว้ใช้สำหรับตอนเกิดพายุหมุน พวกเขานั้นก็ได้แต่หวังว่าพายุจะผ่านพ้นไป โดยที่ไม่พัดพาบ้านของเขาไปด้วย
龙卷风，
哎呀，真没怕死的！
拜拜呀！你看我飞呀！
哈，这去他了吧？
掐这掐那个伢弄，
就原掐头啊！
哎，
一天往里去了。
嗯。
สุดท้ายแล้วพายุครั้งนี้ก็สร้างความเสียหายให้กับบ้าน 280 หลัง ผู้คนต้องสูญเสียพืชผล สายไฟฟ้า และหลังคาบ้านนั้นก็ถูกฉีกออกอย่างง่ายดาย พายุหมุนครั้งนี้ลงมาที่พื้นเพียงประมาณ 15 นาทีเท่านั้น และก็มีความเร็วลมที่ไม่มากนัก แต่ทว่าที่นี่คือประเทศจีน ซึ่งพายุหมุนแบบนี้หาได้ยากมากๆ ชาวบ้านก็ไม่ได้สร้างบ้านให้ทนทานต่อลมพายุ โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทที่อยู่นอกเมือง
掐就是的呢。
หิมะถล่ม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ทะเลสาบประเทศเนปาล ซึ่งอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ 8,350 ฟุต มันอาจจะฟังดูอยู่สูงมากๆ แต่จริงๆ แล้วมันเป็นทะเลสาบน้ำแข็งที่อยู่ต่ำที่สุดในเนปาลแล้ว แถมการเดินทางมาที่นี่ยังใช้เวลาเดินกว่า 5 คืน 6 วัน โดยในวันที่ 11 มกราคม ปี 2021 นักปีนเขากลุ่มหนึ่งได้ขึ้นไปตั้งแคมป์อยู่ใกล้ๆกับทะเลสาบ ชายคนหนึ่งนั้นกำลังเล่นกีตาร์ ส่วนคนที่เหลือนั้นก็มองไปที่วิวภูเขาสุดอลังการ ในตอนนั้นเองที่พวกเขาได้ยินเสียงดังกึกก้องมาจากทางภูเขา
यहीँ पुग्छ यो त।
Oh my god. आउँछ आउँछ है, किरण भाइ आउँछ। वे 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 वे।
และก็อย่างที่เห็นในคลิป มันคือเหตุการณ์หิมะถล่ม และก็โชคดีสำหรับพวกเขาแล้ว ที่พวกเขาอยู่ไกลจากจุดที่เป็นอันตราย อย่างมากก็โดนแค่เกล็ดหิมะบางๆเท่านั้น แต่ถึงจะดูปลอดภัย พวกเขาก็เลือกที่จะหนีออกไปให้ไกลที่สุด เพราะคุณไม่มีทางรู้เลยว่าธรรมชาตินั้นสามารถทำอะไรได้บ้าง พายุในประเทศจีน หนึ่งในเหตุการณ์พายุที่รุนแรงที่สุดนั้นเกิดขึ้นในช่วงฤดูร้อนในปี 2023 ประชาชนในมณฑลเสฉวนนั้นได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับลมที่แรงและก็ฝนที่ตกอย่างหนัก พวกเขาถูกขอให้อยู่ในบ้านเพื่อความปลอดภัย ซึ่งพนักงานคนนี้ก็ได้ตัดสินใจที่จะบันทึกภาพของพายุครั้งนี้เอาไว้ เรียกได้ว่านี่เป็นความโกลาหลอย่างแท้จริง เราจะเห็นได้ว่าหลังจากที่พายุผ่านไปนั้น ทั้งหลังคากันสาดและก็ป้ายโฆษณานั้น ต่างก็ถูกลมพัดจนพังลงมา นอกจากนี้เศษซากของมันนั้นยังปลิวไปโดนรถของผู้คนอีกด้วย โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากพายุไต้ฝุ่นครั้งนี้ ซึ่งถ้าดูจากเศษซากของอาคารนั้นก็ไม่รู้เลยว่าความเร็วของลมนั้นเร็วขนาดไหน และสร้างความเสียหายไปเป็นมูลค่าเท่าไหร่กันแน่ น้ำท่วมฉับพลันในตุรกี หลังจากที่ฝนตกหนักได้ซัดถล่มประเทศตุรกีในช่วงค่ำของเดือนสิงหาคมปี 2023 ส่งผลให้มวลน้ำจำนวนมากนั้นไหลลงไปที่แม่น้ำอย่างรวดเร็ว ซึ่งมันก็ทำให้เกิดเป็นคลื่นน้ำขนาดใหญ่ที่ไหลไปตามแม่น้ำในเมือง ซึ่งก็มีทั้งน้ำโคลน และก็เศษซากต่างๆที่มันพัดผ่านมา โชคดีที่สุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บในช่วงที่น้ำท่วมฉับพลัน ตามรายงานนั้นบอกว่าแม่น้ำแห่งนี้เต็มไปด้วยโคลนและก็หินเนื่องมาจากฝนตก และสิ่งนี้ก็ปิดกั้นทางเดินน้ำเป็นเหมือนกับเขื่อนตามธรรมชาติ แต่เมื่อน้ำมากขึ้นมันก็สร้างแรงกดดันมหาศาลทำให้ในที่สุดมันก็พังทลายออกมา และเกิดเป็นคลื่นยักษ์อย่างที่เราได้เห็นกันในคลิปนี้ น้ำซัดสะพาน นี่คือเหตุการณ์ที่พายุโซนร้อนได้สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างต่อทางตะวันออกของประเทศอินเดีย โดยในปี 2018 นั้น ผู้คนประมาณ 300,000 คนต้องอพยพ เนื่องจากมีพายุเคลื่อนตัวผ่านอ่าวเบงกอล เมื่อมันมาถึงมันก็ก่อให้เกิดน้ำท่วมในเมืองเล็กๆเมืองหนึ่ง ชาวบ้านได้ออกมาเฝ้าดูแม่น้ำที่ระดับน้ำนั้นสูงขึ้นจนถึงขั้นมีความอันตราย และพวกเขาก็ได้เรียนรู้ว่าไม่มีอะไรที่จะสามารถขวางกั้นเส้นทางของพลังธรรมชาติได้โดยชาวบ้านที่เราเห็นนี้กำลังคิดที่จะข้ามสะพาน แต่เมื่อเขาเห็นกระแสน้ำพวกเขาก็เลยหยุด ซึ่งก็ถือว่าโชคดีมากเลยที่พวกเขาไม่เดินออกไป เพราะไม่อย่างนั้นก็ไม่อยากจะคิดเลยว่ามันจะลงเอยแบบไหน หินถล่มในประเทศจีน ในขณะที่กำลังขับรถไปบนถนนที่คดเคี้ยวบนภูเขาหนึ่งในผู้เห็นเหตุการณ์นั้นก็สังเกตเห็นว่าถนนด้านหน้านั้นมีอะไรบางอย่างผิดปกติ เขาลงมาจากรถเพื่อที่จะถ่ายภาพเหตุการณ์เอาไว้ เพราะเขารู้ว่าจะเกิดอะไรต่อจากนี้ และไม่นานหลังจากที่เขาเริ่มถ่าย หินก้อนใหญ่ก็ถล่มลงมาปิดกั้นถนนทั้งเส้นเอาไว้ โชคดีที่ตากล้องและก็รถคันสีส้มนั้นอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุพอสมควร ทำให้สามารถถอยออกมาได้ทัน และไม่ได้รับอันตรายจากเหตุการณ์หินถล่มครั้งนี้ โดยหลังจากนั้นตำรวจก็เข้ามาปิดเส้นทางไม่ให้มีการสัญจร และก็ส่งหน่วยงานเข้ามาเคลียร์เศษซาก ซึ่งส่วนที่น่ากลัวที่สุดก็คือ หากเคลื่อนย้ายผิดแม้แต่นิดเดียว ก็อาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์ดินถล่มซ้ำสองก็เป็นได้ และถ้าดูจำนวนหินและดินจากในคลิปแล้ว ผมว่าต้องใช้เวลานานพอสมควรเลย สายฟ้าในเถ้าภูเขาไฟ เมื่อเรานึกถึงฟ้าผ่านั้น ส่วนใหญ่เราก็มักจะคิดถึงฝนตกแล้วก็พายุฝนฟ้าคะนอง แต่ภูเขาไฟที่กำลังปะทุอยู่นั้นก็อาจจะทำให้เกิดฟ้าผ่าได้เช่นกัน ซึ่งมันถูกเรียกว่าสายฟ้าภูเขาไฟ และผู้คนในท้องถิ่นประเทศฟิลิปปินส์นี้ก็ได้เจอกับมันจะๆเลย
Iba na yung amoy. Oh my God! Nakakatakot siya mga ano, kidlat.
โดยในขณะที่พวกเขาใช้โทรศัพท์มือถือบันทึกภาพการปะทุของภูเขาไฟ เราก็จะเห็นได้ว่ามีสายฟ้าที่แลบอยู่ในควันขี้เถ้าสีดำซึ่งลอยอยู่ทั่วทั้งเมือง ปรากฏการณ์แบบนี้นั้นผมนึกว่าจะมีแค่อยู่ในหนัง ไม่นึกเลยว่าจะมีของจริงอยู่ด้วย และทั้งหมดนี้ก็คือเหตุการณ์ภัยพิบัติธรรมชาติที่กล้องนั้นสามารถถ่ายเอาไว้ได้ ซึ่งถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ